อ่ะนะครับ วันนี้นะครูต้อมนะครับก็จะมาสอนนักเรียนนะใน อี พี ที่สอง วันนี้นะครูก็จะมาทบทวนเรื่องของเพลง Hello How are you ใช่ป่ะ Hello How are you เออแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกท่อง A B C กันด้วยนะครับ นักเรียนกลุ่ม B นะครับ นักเรียนกลุ่ม B ก็เรียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะคำนี้ครูลืมเอาไม้มาวันนี้อันนี้แหละ อ่านว่าอะไรใครจำได้ Hen Hello พูดพร้อมกัน พูดพร้อมกัน Hello แปลว่า แปลว่าอะไร สวัสดี เก่งมากเอาพูดใหม่ Hello แปลว่า สวัสดี ถ้าต่อไปนี้ เราจะพูด เราจะไม่พูดภาษาไทยแล้ว เราจะอินเตอร์แล้ว เราจะพูดภาษาอังกฤษ ถ้าเราเจอเพื่อน เราจะไม่บอกว่าสวัสดี เราจะพูดคำว่าอะไรแทน Hello เก่งมาก เพราะว่า Hello แปลว่าอะไร สวัสดี เก่งมาก อ่ะ อันนี้ชื่อเป็นเพลงที่เราเรียนไปเมื่อวานใช่ไหม อ่านตามครูโอเคไหม อ่ะ Hello how are you เออทีนี้ hello สามครั้ง hello เอ้ยอ่ะตรงนี้แล้ว hello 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 how are you I'm fine I'm fine ต่อไปยาวนะ I hope that you are too เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะทีนี้เป็นเพลงเป็นเพลง
One, two, three, go. Hello, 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 how are you?
I'm fine I'm fine I hope that you are too. Hello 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 how are you? I'm fine I'm fine I hope that you are too. อ่ะเดี๋ยวทำท่าด้วย
เด็กๆปลายทางทำได้พร้อมกัน
อ่ะทุกคนยืนขึ้น stand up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  ออกมายืนข้างนี้ ออกมายืนข้างนี้ เออ ยืนที่ตัวเอง ยืนที่ตัวเอง อ่ะทำท่าด้วยอ้าวมือแนบลำตัวกางขานิดหนึ่งยืนดีๆ ยืนดีๆ มายืนข้างโต๊ะ อ่ะ ยกมือขวา มือขวาอยู่ไหน อ่ะ โอเค เอามือลง นะ เราจะร้อง hello เราก็ทำมืออย่างนี้ hello อ่ะ พร้อมกันหนึ่งสองสาม hello เอ้ย ฝั่งเดียวก่อน เอาใหม่ เอามือลง อ้าวหนึ่งสองสาม hello hello แล้วไงต่อ Hello how are you เอาใหม่ How are you จะเป็นแบบนี้เอาหนึ่งสองสาม Hello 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 how are you ต่อไป I'm fine เอามือมือหนึ่งข้าง I'm fine แบบนี้ I'm fine อ่าหนึ่งสองสาม I'm fine I'm fine เอาแค่นี้ก่อนนะ I'm fine นะ I'm fine เอาหนึ่งเอามือลง หนึ่งสองสาม Hello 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 how are you I'm fine I'm fine ต่อไป I hope that you are too I hope that you are too สองข้าง เข้าใจยัง อ่ะพร้อมกันหนึ่งร้องด้วยร้องด้วยหนึ่งสองสามไป Hello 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 how are you I'm fine I'm fine I'm fine I hope that you are too อ่ะต่อไป เดี๋ยวให้ร้องกับเพลงเลย พร้อมไหมครับ ไม่ดังไม่ได้ยินเลย พร้อมไม่พร้อม อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วมา
One,
ทำพร้อมกัน
three, four.
ไป Hello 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 how are you I'm fine I'm fine I hope that you are too เอ้า Hello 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 how are you I'm fine I'm fine I hope that you are too โอเค เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย
นะคะ
อ่ะนั่งลง นั่งลง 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 Sit down please sit down sit down sit down แปลว่าอะไร นั่งลง นั่งตรงไหนอะนั่งบนเก้าอี้ เออ อ่ะ ทีนี้มาดูคำต่อไป เหมือนเมื่อวานเลย นักเรียนดูรูปนี้ดิ นักเรียนคิดว่าอันนี้คือรูปอะไร เนี่ยเนี่ยพระอะไร พระอาทิตย์ แสงแดด แล้วเนี่ย ต้นไม้ นักเรียนคิดว่ารูปเนี้ยมันเกิดขึ้นตอนไหน ตอนเช้า นั่งให้ดีพง ตอนเช้าเราจะสวัสดีเป็นภาษาอังกฤษ เราจะใช้คำว่าอะไร Good อะไร Good mor Good morning อ่ะพูดพร้อม พูดพร้อมกัน Good morning เออ แปลว่าอะไร สวัสดี สวัสดีตอนไหนอ่ะ ตอนเช้า อ่ะดูอันนี้บ้าง ต่อไป อันเนี้ยเรา นี่เขาอยู่ชั้นอะไรเนี่ย อนุบาล อนุบาลใช่ป่ะ ตอนนี้เราอยู่ป .หนึ่ง แล้วเราต้องนอนไหม ไม่นอนแล้วเพราะว่าอะไรแล้ว เพราะว่าโตแล้วเก่งแล้วใช่ไหม แต่เนี้ยน้องอนุบาลยังต้องนอนอยู่ใช่ไหม เรานอนตอนไหน ตอนบ่ายใช่ป่ะ ตอนอนุบาล อ่ะ ถ้าเราจะสวัสดีตอนบ่ายเราจะใช้คำว่าอะไร Good up เฮ้ย Good after Good afternoon พูดพร้อมกัน Good afternoon เอาใหม่เอาใหม่ Good afternoon แปลว่าสวัสดีตอน ไม่ใช่ตอนเช้าตอนไหน เออ ตอนบ่าย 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 ตอนบ่ายนะ อ่ะ ภาพนี้ ภาพนี้มันตอนไหน ตอนมืด ถูกต้อง ตอนมืดเราก็จะสวัสดีใช้อีกคำหนึ่งคำว่าอะไร Good Good evening อ่ะ พูดพร้อมกัน Good evening แปลว่า ตอนไหน ตอนไหนเนี่ย ภาพเนี้ยตอนไหน เออ พูดใหม่ Good evening แปลว่าสวัสดีตอน เออ ตอนมืด ต่อไป อ่ะ ทีนี้จะให้ท่อง A B C ให้แต่ว่าท่องตามในนี้เลยนะ โอเคไหม โอเคไหมครับ โอเค
A B
B
C
C
D
D
E
E
F
F F F
G
G
H
S
I
I
J
J
K
K
L
L
M
M
N
N
O
O
P
P
Q
Q
R
R
S
S
T
T
U
U
V
V
W
W X
Y
Y
Z.
Z พูดตามครูนะ ให้ครูพูดก่อนแล้วนักเรียนก็พูดตาม A B C D E F G เอาใหม่ G จอ E G เอาใหม่ G H H ต้องมีชิวด้วย H เออ I J K L M N O P Q R S T T ทอ E T นะ เอาใหม่ T U V W X Y Z อันนี้ไม่ใช่ Z Z เดี๋ยวนะครับ ครูก็จะส่งคลิปอันเนี้ยนะไปให้นักเรียนในกลุ่มไลน์เดี๋ยวนักเรียนกลับไปบ้านก็กลับไปฝึกท่องตามคลิปอันนี้ A ถึง Z นะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอที่นักเรียนท่องอ่ะส่งมาในกลุ่มไลน์ให้เพื่อนคนอื่นเขาดูว่าเอ้ยเราท่องได้แล้วนะ ดีไหมครับ อ่ะนักเรียนก็กลับไปฝึกท่อง A ถึง Z มานะครับในวิดีโอนะ
ในไลน์กลุ่ม